เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับผมนะครับลูกคุงนะครับกับรายการลูกค้าเกมเมอร์นะครับ ในเกมที่คุณกำลังรับชมในตอนนี้นั่นก็คือ Avatar Star นะครับวันนี้ก็อยู่ในโหมดของการ สร้างอวตารมีผู้สนับสนุนคือคิดเคส <laughs> ครับมาหน้านี้ก็ ไปสร้างกันดีกว่าครับ อวตารขยับได้ไหม เอ้ย เอาครับ นี่ <laughs> เป็นสีครับ อาราม นี่คือ อะไรวะไม่รู้ ชื่อไม่ออก นี่คือขมือบสตาร์ บุมบุมสตาร์ นี่คือสไปเดอร์สตาร์นี่คือบีสตาร์โอ้ย นี่คือบีเดอะสตาร์ไม่ใช่ แต่พวกนี้จะไม่เลือกครับ จะเลือกสีผิวมนุษย์หน่อย ไปดูที่ศีรษะกันครับ ศีรษะนี่มันตาศีรษะที่ไหน ตาใช่ไหมครับ ไม่ได้ครับตา <laughs> แล้วมันคนโอ้โห ตาแบบเลื่อน360องศาครับ จืดมันเลื่อนยังไงวะ ขยายได้แรง หมุน นี่ <laughs> เร็วๆเอาแบบ ทาคนหน่อยดิ เฮ้ย ตาเปลี่ยนไป นี่ ทากับยายครับ นี่ตาเบลเลยไหม แมวอ่ะ <laughs> ที่ผมชอบตาสีฟ้า ตาแบบแนวพระเอกหน่อยดิ มีตัวเฮียอะไรงั้นมีพระเอก เอานั้นแบบ ให้มันผมมากที่สุด เหมือนหรือยังตาเนี่ยเหมือนแล้ว โอเคต่อไปก็ ปาก มา มีปาก ปากอุบาททุกปาก นี่ครับไม่อุบาท อินดี้ ปากแดงครับปากแดงแดงเจเลย เอานี่ดำไปเลยนี่ เยี่ยมได้แล้วครับ จมูก ซูมเลย จมูกคนไม่มีวะ ดูไม่ได้สักจมูก จมูกใหญ่ครับ เนี่ย ไม่เอา จมูก จมูก จมูกคน สีดำนี่ได้แล้วครับ หู ผมเป็นคนที่ชอบมังกร มังกรไหม <laughs> หูคนเลย หูคน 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 หูคนครับ ขอหูคน อัน หูไม่ใส่ จะได้ไม่ต้องจะยินเสียงปืนนะครับ <laughs> เฮ้ยว่ามันจากเมืองไทย ไม่ใช่ละ นี่ นี่ ไม่เอาไม่ใส่ ผม วายตายแล้ว <laughs> อ๋อ นี่ เท่ที่สุด นี่เท่ยิ่งกว่า ผมสีเขียว นี่ หมวก หมวก มีแบบบีทไหมเทมอนะ มันจะเห็นหมวกฟางด้วยไหนวะ ลูฟี่ นี่ ไม่เอาไม่ใส่หมวก เสื้อผ้าครับ อันแรกก็ต้องเป็นเสื้อไปเล่นสงกรานต์ มันจะไปรบจริงไหมเนี่ย <laughs> โอ้ย แต่ละเสื้อดูไม่ได้ ไหนเท่ที่สุด เท่ที่สุด เอาเท่ที่สุด เอาเท่ที่สุด เท่ที่สุดครับ อันไหนเท่กว่ากัน ผมชอบที่ แนวมีเน็กไทไหม แบบไปทำอาหารที่สนาม สนามยิงปืน ไหนวะ เน็กไท เขี่ยดำไม่หมด ดูไม่ได้ เฮ้ย ชุดนี้เท่ว่ะ ไหนไหนไหน ไหนไหนไหนอยู่ไหน เฮ้ย นี่แบบหมวกฟางลูฟี่ สีขาว ตรงนี้ สีขาว ตรงนี้ สีดำ ไม่เท่เลยว่ะ ไหนฟะ เสื้อสีขาว แถบสีดำ อันนี้ต้องสีดำ นี่ โอเค เพิ่ม ต่อไปไปที่กางเกง กางเกงครับ เขาไม่ใส่ได้ไหมครับ ไม่ใส่กางเกงได้ไหมครับ ดูไม่ได้เอง เบบี้จัง นี่ครับ สีขาว นี่สีดำ เรียบง่าย สีแดง นี่ชาวบ้าน คุณลุงกำนัน โอ้ยดึงกางเกง ถุงมือ โอ้ นี่เลยครับ เรียบง่ายครับ ไม่เหมือนใคร สีดำ สีขาว สีดำ เย่เย่เย่จับมือจับมือ ไปต่อไปครับ รองเท้าครับ นี่เลย เรียบง่าย สีดำ เพิ่มครับ รอยสัก เฮ้ย เพิ่มได้อีก อุ้ย มันใส่ทับได้ เยี่ยม นี่แน่ พอเป็นไม่เอา เอาเนี่ยเหรอ เด็กอนุบาลชัดๆไม่เพิ่มครับ เราจงพอใจ นี่เครื่องรอยสักนะครับ รอยสัก อันนี้เหมือนกับในยูกิโอ สีดำครับ มันจะเหมือนมาก ฮารามครับ ตรงนี้เลยครับ โอเคครับ ตรงนี้ครับ ดีใจ ประดับครับ ขาดไม่ได้ครับ มันคือ มันขาดไม่ได้ครับ สิ่งนี้ ไหนอ่ะ นี่เหรอ ไหนวะ นี่ ปิดตา จราจร มันขยายใหญ่ได้ไหม ปีก ปีก ปีกบินได้ไหมเนี่ย อะไรครับเนี่ย ดูยาก ขอตาอีก นี่หาตั้งนาน เดี๋ยวนะ ขอดูอย่างอื่นก่อน โอเค ของนี้ สีแดงครับ นี่ครับเพิ่มครับ อีกเขาหนึงครับ นี่ครับ แล้วก็หมุนตรงนี้ โอเคครับ อุ้ย เอ้ยจะโอ้เอ้ย เอาเขาขึ้นครับ สีแดงครับ ร้อนแรง สีไม่เหมือนกันด้วย สีดำได้ไหมขอ นี่ สีดำ เขาไม่เหมือนกันด้วย ที่ไข่ครับ ไม่เอาครับแบบนี้ แล้วเขามันหมุนยาก สีดำครับ เพิ่มครับ ไปต่อไปกันศีรษะนะ เราจะเน้นใส่หูฟังกันนะครับ มันก็มีเขาสำเร็จรูป <laughs> ว้าว นี่ก็แค่นี้เอง ฮ่อ สีดำเข้าสุดละ โอเคครับ เต้น เพิ่มต่อนะครับ ศีรษะเรายังไม่หมดนะครับ ขอเน้นเป็นหูฟัง หูฟัง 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 นี่ครับ สีแดงครับ สีดำครับ ตรงนี้สีเทา โอเค เพิ่มต่อครับ ยังไม่หมด ส่วนบน เราจะ แต่งเป็น เป็น นี่เลยครับ โอเคครับ เราจะแต่งเป็น อะไรวะ พญานาค ด้วยพลังของพญานาค อุ้ยกระดูก พญานาค กระดูก นี่เท่สุด จะเพิ่มต่อครับ ส่วนสุดท้ายครับ นี่ครับ พญานาคผมมาทั้งเซต นี่คือ คีบข้างล่าง นี่คือ มันยังไงวะ อุ้ยได้แล้วของเด็ด สามารถเพิ่มได้อีกไม่กี่อัน อย่างนั้นเราจะใส่ธง ประเทศไทยสีอะไรบ้างวะ แดงแจ๊ด ไล่สีแดงลงมา นี่สีดำ นี่ไล่สีแดงลงมา สีแดง ไล่ดับสีแดงลงมา ไล่ดับสีแดงลงมา โอเค ซ้ำเพิ่มมาอันสุดท้ายครับ ขาดไม่ได้ครับ นี่ นะครับโอเค ในที่สุด อวตารทุกคนก็เสร็จแล้วนะครับ มันก็ ไปครับสมัยนั้น โอเคใส่ชื่อนะ ชื่อเดิมครับ ใครที่เล่นก็มาทักผมได้นะ เลือกท่าทางเลยด้วยซูเปอร์แมน เยอะ เชี่ย ไรฮอนครับ จุบโอเคครับ งั้น เจอกัน part หน้าครับ เจอกันในวิดีโอเจอกัน part หน้าครับ。